คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้องค์กรของคุณกลายเป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมที่คุณยืนอยู่ได้ นอกจากจะต้องเข้าใจอุตสาหกรรม เข้าใจลูกค้า สิ่งที่ขาดไม่ได้คือการมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าคู่แข่ง
ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้ คุณจำเป็นต้องใช้ผู้ให้บริการด้านเทคโนโลยีที่เก่ง รู้จริง มีความน่าเชื่อถือจากประสบการณ์ที่ยาวนาน และบริษัทที่มีทั้งหมดนี้ เป็นบริษัทแบบไหน ไปดู
บริษัทที่มีการกำหนดกลยุทธ์ที่แข็งแกร่ง
เพื่อวางรากฐานที่ทรงพลังให้กับธุรกิจของคุณ
เลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ทันสมัย
ยกระดับองค์กรของคุณให้ทันโลกอยู่เสมอ
ให้คำแนะนำ คิดเผื่อ และแก้ไขปัญหาอย่างรอบด้าน อยู่เคียงข้างทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบ
พร้อมนำ 5 เสาหลักของเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลมาปรับให้เข้ากับธุรกิจของคุณ
และเพื่อการส่งมอบผลลัพธ์ที่ดีที่สุดให้กับคุณ กระบวนการทำงานภายในองค์กรต้องมีความแข็งแกร่ง
มีประสิทธิภาพให้ความสำคัญและใส่ใจในทุกขั้นตอน
มีวัฒนธรรมที่ดี เต็มไปด้วยผู้คนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เพื่อให้สิ่งดีๆ ถูกส่งต่อออกไปสู่สังคม
และทั้งหมดที่ว่ามานี้ เราคือ mfec ผู้ให้บริการ IT ชั้นนำที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน พร้อมช่วยให้คุณก้าวสู่การเป็นอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมของคุณ และยกระดับคุณภาพชีวิตคนในสังคมไปด้วยกัน Always exceed expectations.